<Online>. Thailand. สำหรับช่วงนี้นะคะเราจะไปชมกิจกรรมของพี่ๆนักศึกษาหลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดินผู้นำระดับสูงตามแนวพระราชด,ดำริรุ่นที่2ที่ศูนย์การทหารปืนใหญ่จังหวัดลบบุรีในช่วงทำดีมีคนรู้ค่ะทำดีมีคนรู้สนับสนุนโดย Onivios h a v e it a l l พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงทราบถึงความทุกข์ยากของราษฎรอันเป็นผลเนื่องมาจากได้รับความเดือดร้อนจากการประกอบอาชีพขาดแคลนน้ำขาดแคลนสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานและความจำเป็นที่ต้องเตรียมองค์ความรู้เทคโนโลยีต่างๆเพื่อพัฒนาตัวกเกษตรกรชุมชนและสังคมไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในอนาคต โดยทรงมุ่งเน้นให้ชาวบ้านมีพื้นที่ทำกินและมีอาชีพที่สามารถเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้อย่างยั่งยืนจึงเกิดโครงการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้นเพื่อให้หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องได้ร่วมมือกันแก้ไขปัญหาเหล่านั้น โดยร่วมการดำเนินการให้โครงการพัฒนาสำเร็จนับได้ว่าเป็นผลมาจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ที่ส่งช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ให้มีความเป็นอยู่ดีขึ้นอย่างแท้จริง สมาคมเสาหลักเพื่อแผ่นดินประเทศไทยได้ตระหนักถึงพระมหากรุณาธิคุณอันใหญ่หลวงและความสำคัญของแนวพระราชดำริต่างๆที่มีผลต่อการเสริมสร้างความเข้มแข็งของสังคมเพื่อไทยเพื่อความก้าวหน้าอย่างยั่งยืนของชาติจึงได้จัดการศึกษาในหลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดินสำหรับผู้นำระดับสูงรุ่นที่สองหรือสอน,นอพอสองขึ้นเพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในแนวพระราชดำริด้านการพัฒนาและเพื่อให้องค์กรต่างๆมี ส่วนในการสนับสนุนพระราชกรณียกิจเพื่อการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของประชาชนและความเข้มแข็งของชุมชนในลักษณะต่างๆต่อไป โดยเมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาสมาคมเสาหลักเพื่อแผ่นดินได้จัดพิธีเปิดและปรถมนิเทศผู้เข้าศึกษาหลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดินผู้นำระดับสูงตามแนวพระราชดำริรุ่นที่สองนูนยนการทหารปืนใหญ่จังหวัดลบบุรีมีผู้นำภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมศึกษารวม120คน ช่วงนี้เราไปชมกิจกรรมการฝึกปฏิบัติหลักสูตรพะตะอตอสัมพันธ์ของพี่ๆนักศึกษาหลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดินผู้นําระดับสูงตามแนวพระราชด,ดำริรุ่นที่2ที่ศูนย์การทหารปืนใหญ่จังหวัดลบบุรีในช่วงทําดีมีคนรู้ค่ะทําดีมีคนรู้สนับสนุนโดย o n w w i o s Have It All สมาคมเสาหลักเพื่อแผ่นดินประเทศไทยจัดประนิเทศผู้เข้าศึกษาหลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดินผู้นำระดับสูงตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จ